ในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของ Positionless Basketball ที่หลายท่านเนี่ยอาจจะเคยได้ฟัง ได้เห็นผ่านคลิปวิเคราะห์ต่างๆ คลิปไลฟ์สด ทั้งในช่องนี้หรือจะเป็นช่อง Hoop Breakdown หรือจะเป็นในช่องอื่นๆก็ตามนะครับ ซึ่งหลายท่านเนี่ยที่ไม่ได้ดูบาสจริงจัง ก็คงจะสงสัยว่า Positionless มันคืออะไรวะ มันเป็นยังไง และในวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงมันกันครับ สำหรับคำว่า Positionless Basketball นะครับ มันเคยถูกพูดถึงครั้งแรกๆเนี่ยในสมัยปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ ในด้านของความหมายก็ค่อนข้างที่จะตรงตัวเลย position ก็คือตำแหน่งนั่นเองนะครับ แต่ว่า positionless ก็คือการไร้ตำแหน่ง ดังนั้นเนี่ยประการแรกของ positionless basketball เนี่ยมันคือแผนการเล่นที่ไม่ได้สนใจในตำแหน่งหลักของผู้เล่นนะครับ ไม่สนว่าคุณจะสูง เจ็ด ฟุต สาม นิ้ว หรือว่า หก ฟุตก็ตาม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือผู้เล่นจำเป็นที่จะต้องไปกับลูกให้ได้ ต้องหาทางหลบศัตรูให้เป็น และผู้เล่นไม่ว่าจะเป็นคนใดก็ตาม เมื่อถึงเวลาก็ควรที่จะเรียกแผนเกมบุกได้ด้วย ดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ส่วนสูง ไม่ใช่ตำแหน่ง โดยพื้นฐานของ positionless คือผู้เล่นทุกคนต้องสั่งแผนเกมบุกได้ บางครั้งเนี่ยก็อาจจะไปยืนในตำแหน่ง point อาจจะเรียกแผน เรียกสกรีน ใช้สกรีนให้เกิดประโยชน์ เล่นกับตัว roll ต้องทำอะไรประมาณนั้นได้นะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าคลิปนี้อธิบายแค่ความหมายมันก็จะสั้นเกินไป งั้นขอไปพูดถึงเรื่องของการฝึกสักนิดนึงละกัน การฝึกจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อาจจะยากสักนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะต้องใช้เพื่อนมาเล่นด้วย ในบางครั้งก็จำเป็นที่จะต้องฝึกกับสถานการณ์จริงๆ การเล่นกับสกรีน การส่งบอล การมองเกม รับบอลคืนแล้วก็หาช่องทำแต้มอะไรประมาณนั้น ก็อย่างที่บอกไปว่านี่คือรูปแบบของการเล่นบาสเกตบอลที่ไร้ตำแหน่ง คุณแทบจะต้องมองเกมในรูปแบบของทุกๆตำแหน่งเลยนะครับ ต่อให้จะเล่นเป็น point มาก่อน ซึ่งแน่นอนว่าอาวุธหลักๆในการทำแต้มของคุณเนี่ยก็คือลูกยิงระยะกลางไปถึงระยะไกล แต่เมื่อถึงเวลาที่จะต้องเล่นแบบ positionless เนี่ย เมื่อคุณได้ mismatch บางครั้งเนี่ยคุณก็ต้องกล้าที่จะลากผู้เล่นป้องกันเข้าไปทำแต้มข้างในแป้น คราวนี้เนี่ยมาพูดถึงทักษะที่จำเป็น สาม ทักษะกันนะครับ ว่า positionless basketball เนี่ย สาม ทักษะที่จำเป็นมากๆ ต้องมีอะไรบ้าง ทักษะแรกเลยก็คือเรื่องของการชูตนั่นเองครับ การชูตจะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับในการเล่นในอนาคต เรารู้กันดีว่าการมาถึงของสถิติ True Shooting Percentage เนี่ยทำให้การยิง สาม แต้มมันมีความสำคัญมากขึ้น การยิง สาม คะแนนให้ได้มากกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะทำให้ค่าสถิติตัวนี้เนี่ยสูงกว่าการที่คุณเข้าไปเลย์อัพใต้แป้นอย่างแน่นอนครับ ถ้าลองย้อนกลับไปในช่วงยุค เก้าสิบ ตัวเลขข้อมูลเหล่านี้เนี่ยไม่เคยถูกพูดถึงมาก่อนเลย สิ่งที่หลายคนทำในช่วงนั้นน่ะก็คือการวิ่งเข้าไปที่ใต้ห่วง เพื่อทำแต้มจากการ layup นะครับ เพราะนั่นคือสิ่งที่ถูกปลูกฝังมาว่า คือการทำแต้มที่ชัวร์และคุ้มที่สุดแล้ว และบางครั้งเนี่ยอาจจะได้ฟาวล์ลงด้วยซ้ำทำให้ได้ยิงลูกโทษเพิ่มอีกหนึ่งลูก อย่างไรก็ตามนะครับในตอนนี้เมื่อมีการเก็บค่า True Shooting Percentage มาเนี่ยแหละ หลาย ๆ ทีมเองเนี่ยก็เริ่มที่จะให้ความสนใจกับค่าสถิตินี้มากขึ้นเรื่อย ๆ ทำให้การยิง สาม คะแนนเนี่ยมีความสำคัญมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นเจมส์ฮาร์เดนนะครับที่มีค่า percentage ที่สูงมาก ๆ ต่อกันด้วยทักษะที่ สอง ที่จำเป็นในการเล่น positionless basketball นะครับนั่นก็คือทักษะการเลี้ยงลูก เพราะการเล่นแบบนี้นะครับจะทำให้ทีมเนี่ยเล่นแผน โฟร์ out หรือ ไฟว์ out มากขึ้น ผู้เล่นแต่ละคนต้องมีการเคลื่อนที่แล้วก็วิ่งมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมไปถึงการเลี้ยงลูกไปเองมากยิ่งขึ้นด้วย มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะสูง หก ฟุต หก ฟุต ห้า นิ้ว หรือว่า เจ็ด ฟุต สำหรับ positionless basketball เนี่ยมันไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว แม้ทั้งชีวิตที่เล่นมานะครับจะเคยเล่นแต่ใต้แป้น แต่ถ้าต้องเล่น positionless basketball เนี่ยคุณต้องเรียนรู้การเลี้ยงลูกครับ ในสถานการณ์ตัวอย่างนะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณคือเซนเตอร์ที่สูง เจ็ด ฟุต แต่ต้องพาบอลขึ้นไปเองตั้งแต่กลางสนามเพื่อเล่น fast break หรือเพื่อกดดันแผงรับศัตรู นั่นทำให้คุณต้องถือบอลเล่นเองนะครับ ท่าที่ง่ายที่สุดของการเล่นนั่นก็คือการเปลี่ยนทิศทางด้วยการเลี้ยงลอดขา ท่านี้นะครับช่วยให้ทั้งเปลี่ยนทิศทาง แล้วก็ป้องกันศัตรูที่จะเข้ามาแย่งลูกด้วย มันเป็นท่าง่ายๆ ท่าพื้นฐานนะครับ แต่ถ้าคุณเล่นเซนเตอร์มาทั้งชีวิตเนี่ย และไม่เคยฝึกเลย นี่คือท่าพื้นฐานที่เริ่มต้นได้ง่ายที่สุด แล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุดด้วยนะครับ ทักษะที่ สาม ที่จำเป็นนะครับ นั่นก็คือทักษะที่ไคซอตโต้นะครับ นักบาสดาวรุ่งชาวฟิลิปปินส์เนี่ยฝึกเหมือนกัน นั่นก็คือ foot speed นะครับ หรือว่าความไวเท้านั่นเอง บนโลกออนไลน์นะครับ เราได้เห็นสิ่งที่ไคซอตโต้เนี่ยฝึกอยู่เป็นประจำ นั่นก็คือความไวของเท้า เขาต้องการมีจังหวะก้าวขาที่ไวยิ่งขึ้นนะครับ ลองจินตนาการดูก็ได้นะครับ ถ้าคุณเป็นเซนเตอร์หรือ small forward หรือตำแหน่งอะไรก็ตามนะครับ ที่มีทักษะในการฉีกตัวประกบ เพราะว่ามี first step ที่ดีเนี่ย จะทำให้คุณฉีกตัวประกบได้มากยิ่งขึ้น และก็ทำให้คุณเนี่ยโล่งได้มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยบนโลกออนไลน์นะครับ มีคลิปมากมายเลยในการฝึก first step หรือว่าฝึกจังหวะก้าวขา สามารถไปหารับชมกันได้ใน YouTube แล้วก็ฝึกซะ เพราะมันก็คือทักษะอีกทักษะหนึ่งที่จำเป็น ผมเองคงไม่ได้ลงไปทำคลิปสอนนะครับ ลองหาดูใน YouTube นะครับ ผมเองเนี่ยก็เคยเห็นหลายๆช่องครับทำคลิปสอนไว้แล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ นี่คือการพัฒนาอีกขั้นนะครับสำหรับผู้เล่นที่จะเล่นไปในระดับที่สูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม คุณต้องรู้ว่าจะต้องเล่นแบบไหนในทุกๆตำแหน่ง นอกเหนือจากการเข้าใจแผนต่างๆของทีมตัวเองแล้วเนี่ย อย่าเรียนรู้แค่แผนของทีมและหน้าที่ของตัวเอง จงเรียนรู้วิธีการเล่นของทุกๆตำแหน่งในทีมตัวเองให้ได้ เพราะในบางเกมเนี่ยคุณอยู่ในตำแหน่งที่จะต้องรับหน้าที่เป็นตำแหน่งอื่นๆ เช่น small forward ในเพลย์นั้นๆ แม้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณอาจจะเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ก็ตาม นั่นคือสาเหตุที่ทำให้คุณต้องฝึกและให้ความสนใจกับผู้เล่นคนอื่นๆในทีมด้วย ว่าเขาเล่นแบบไหนในแต่ละเพลย์ มันจะทำให้คุณนะครับเป็นคนที่อเนกประสงค์มากยิ่งขึ้น สามารถเข้าใจการเล่นได้ในทุกๆตำแหน่ง เอาละครับ นั่นก็คือ สาม ทักษะที่จำเป็นมากๆ ในการเล่นในโลกบาสเกตบอลที่กำลังจะเข้าสู่ช่วงของ positionless แบบเต็มรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในโอลิมปิกหรือในลีกต่างๆเนี่ยเริ่มมีเล่นให้เห็นกันมากขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าจริงๆเนี่ยมันจะมีมาก่อนหน้านั้นนานมากแล้วก็ตามนะครับ แต่ในยุคนี้เนี่ยเริ่มได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วี พี คนล่าสุดอย่างนิโคลาโยคิชเนี่ยก็เป็น positionless basketball ที่ใช้เขาเป็นตัว run play รวมถึงยานิส อันเททูคอมโปด้วย เขาก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นที่สามารถเล่นแบบ positionless ได้ ไม่ว่าจะเป็น point guard ไม่ว่าจะเป็น center เขาสามารถเล่นได้หมดเลยนะครับ ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับความหมายของ positionless basketball และก็ สาม ทักษะที่จำเป็นในการฝึก ก็อย่าลืมไปฝึกกันได้ แล้วก็ลองไปเล่นกับเพื่อนๆได้นะครับ จริงๆแล้วมันก็ต้องใช้การทำความเข้าใจในทุกๆตำแหน่งไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อาศัยความชำนาญกับเพื่อนร่วมทีมไป ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเกิดประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้ชมที่เข้ามาชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยลาไปก่อน สวัสดีครับ